สวัสดีครับ สวัสดี FC ไผ่ทอยด้วยนะครับ เช้าวันนี้นะครับก็มีบาส WNBA แข่งขันกันทั้งหมด 5 คู่ 3 คู่จาก 5 คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะเอาให้ในวันนี้ จะเป็น 3 คู่ไหนจะถูกใจจะโดนใจ FC หรือเปล่า มาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหากลุ่มบาสเกตบอลอยู่ณเวลานี้ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบาสภายในครอบครัวของเรา มีทั้งบาสสด บาสตัวเต็ง บาสตัวเน้น แล้วก็บาสชุดโครงการนะครับ สามารถเข้ามารับได้ภายในครอบครัวง่ายๆเลยครับ ทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์ หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 สำหรับใครที่สนใจครับ ผมจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ใต้ข้อความใต้คอมเมนต์นะครับ คลิกเข้ามามาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับคู่แรกนะครับในวันนี้มาที่คู่เที่ยงคืนเลยนะครับ ตามเวลาประเทศไทย เป็นการเจอกันแบบ 2 เกมติดๆเลยนะครับ เป็นทางด้านเต็งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นเต็งหนึ่งหรือเปล่า ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับ ในฤดูกาลนี้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้นะครับคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่ฟอร์ม 4 เกมหลังสุดครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวๆนิวยอร์กลิเบอร์ตี้แพ้มาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน โอ้โห เป็นผลงานที่แบบไม่น่าประทับใจเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาแข่งมาแล้ว 27 เกมครับ ชนะ 17 แพ้ไป 10 เกม โอเคแหละ ผลงานโดยรวมและสถิติยังดูน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ฟอร์มหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องมาเจอทีมบ๊วยอีกแล้วนะครับ โอ้โห 26 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะได้ 5 เกมนะครับ แพ้ไป 21 เกม แต่แมตช์ล่าสุดเนี่ยสามารถเอาชนะลิเบอร์ตี้ได้แบบเหลือเชื่อเลยนะครับ ชนะแบบขาดลอยด้วยซ้ำไป วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการแก้ตัวของสาวๆนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับในรอบเที่ยงคืน วันนี้ rate เปิดมาเนี่ยค่อนข้างขยับขึ้นจากเมื่อนัดที่แล้ว นัดที่แล้วเปิดมา 11 แต้ม วันนี้น่าจะเปิดมาประมาณ 13 แต้ม น่าจะเป็นเพราะว่าทางด้านเบียนาสจวตครับ น่าจะกลับมามีชื่อในเกมวันนี้ เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยตัวหลักอย่างเบียนาสจวตไม่ลงสนามครับ ทีมเลยแพ้ไป ใครที่พอคิดว่าวันนี้ถึงเวลาแก้แค้นนะครับหยุดรอยเลือดที่มันไหลเนี่ย4เกมแล้วที่เลือดไหลมาเนี่ยนะครับคงจะต้องหยุดเลือดหยุดแผลในเกมนี้นะครับ ขอให้มองที่ทางด้านทีมเยือนอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้เลยครับ ไปต่อคู่ที่ 2 เป็นทางด้านลาสเวกัสในช่วงตี 5เลยนะข้ามมาช่วงตี 5เลย เจอกับทางด้านโกลเด้นสเตทวอลคิรีผลงาน 5 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนครับไม่น่าเชื่อว่าผลงานเนี่ยดีผิดหูผิดตาเลยนะครับ ชนะไป 4 จาก 5 เกม และตอนนี้ครับก็มีแต้มเหนือกว่าทางด้านลาสเวกัสไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีชัยชนะเท่ากันที่ 14 แต้ม แต่ทีมเยือนอย่างโกลเด้นสเตท มีแมตช์การแข่งขันเนี่ยน้อยกว่า วันนี้ครับเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงทีมเจ้าบ้านอย่างลาสเวกัสครับต่อที่ 8 คะแนนไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่าวันนี้ครับลาสเวกัสเมื่อเช้านี้เพิ่งเสียขวัญเสียกำลังใจมาครับในการแพ้กับมินสตาลิงมาแบบท่วมท้นนะครับ แพ้มา 53 แต้มอ่ะที่ดูเอาแล้วกันนะครับทีมระดับแชมป์2สมัยอย่างลาสเวกัสเนี่ยผลงานปีนี้โอ้โหยังจับต้องไม่ได้ วันไหนดีดีใจหาย วันไหนร้ายก็ร้ายแบบน่าใจหายเหมือนกัน กับทีมที่ ฟอร์มแรงขึ้นมาอย่าง Golden State Valkyries คิดว่าวันนี้ครับไม่น่าจะแพ้เกิน 8 คะแนนครับ ให้ลองด้าน Golden State Valkyries ได้เลยครับ และไปต่อกันคู่สุดท้ายคู่ตี2ครับ เป็นทางด้าน Seattle Storm นะครับ วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทางด้านอินเดียนาฟีเวอร์อินเดียนาฟีเวอร์บุกมาเยือนในเกมนี้พกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยม 4 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้ทั้ง 4 เกมเลย ขนาดขาดแม่ทัพของทีมไปอย่างแคทเธอรีนคลาร์กก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ส่วนทางด้าน Seattle Storm เนี่ยผลงานก็สลับแพ้สลับชนะกันไป วันนี้ครับ rate เปิดมาอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Seattle Storm ต่อที่มา 3 คะแนน คู่นี้บาสโคตรจะสูสีกันเลยไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับ ขออนุญาตถ้าจะเลือกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งวันนี้ ขออนุญาตเลือกไปบาสฟอร์มแรงแล้วกัน คิดว่าวันนี้อินนาฟีเวอร์ครับจะบุกมาสู้กับ Seattle Storm ได้อย่างสนุกและสูสี อาจจะชนะได้เลยก็ด้วยซ้ำไป ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็มองว่าคงแพ้ไม่เกิน 3 คะแนน ขอให้ลองด้านบาสฟอร์มแรงบาสฟอร์มเด่นดีกว่า 3 คู่ในไผ่ทรีพ้อยต์คิดวิเคราะห์และแยกแยะมาให้ เอาไปแยกเน้น เอาไปแยกเต็ง มีกำไรกันอย่างแน่นอนครับ คู่แรกนะครับ ขอให้มองทางด้านบาสต่ออย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้คู่ที่ 2 บาสรองลองโกลเด้นสเตทเวลคิลี่และคู่สุดท้ายให้บาสรองเช่นกันครับ ลองอินเดียนาฟีเวอร์เป็นไงกันบ้าง 3 คู่ที่จัดให้เร็วนี้ ถูกใจจัดขัดใจก็สวนได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก นี่คือแนวทางนี่คือทัศนะส่วนตัวของผม ที่เอามามอบให้ FC หน้าช่อง อย่างที่บอกไปนะครับ ถูกใจก็จัดขัดใจก็สวน ก่อนจากกันในวันนี้นะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ